ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการฟังเพลงของเหล่าวัยรุ่นนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าการฟังเพลงกับมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่
นี่นี่นี่เราเหมือนกันอาจารย์ว่ามาเบาไมค์ดีกว่าเบาเบาไมค์อ่ะดูนะเดี๋ยวอาจารย์สอนเราคนเดียวแล้วเราไปสอนเพื่อนนะคะเวลาที่เราก่อนจะมาพูดนะจัดการเซตทุกอย่างก่อนที่อาจารย์จะมามาดูเรา
กูพูดคนที่
นี่นี่นี่ช่องมันจะอยู่ช่องนี้สุดอะค่ะช่องใส่ริมขวาสุดเนี่ยเออเบาอยู่นะอะ
ชอบมัน
แล้วเทสดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ช้าๆแล้วพูดช้าๆ เฮ้ยวายเร็วไปช้ากว่านี้นะอ่ะใหม่อ่ะใหม่ช้า
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทั้งหลายนะครับวันนี้ผมนายnaruethepโกศลรัตน์ครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการฟังเพลงของเหล่าวัยรุ่นทั้งหลายนั่นเองนะครับ ในการฟังเพลงกับมนุษย์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้เลยนะครับ
ปรับ ไม่ติดไปอ่ะไม่มันติดไปงั้นไปเบาอีกค่ะไปเบาอีกถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปเบาอีกคือก่อนที่จะออกไปพูดอาจารย์จะให้โอกาสในการปรับไมค์ได้ดึงไมค์ลงมาให้มันออกมาอีกอะค่ะ แล้วพูดให้ช้าลงเอาใหม่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทั้งหลายนะครับวันนี้ผมนายnaruethepโกศลรัตน์นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการฟังเพลงของเหล่าวัยรุ่นนั่นเองนะครับในการฟังเพลงกับมนุษย์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นของคู่กันครับเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้เลยนะครับอย่างคุณคุณอย่างถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดฟังเองก็ตามอย่างเวลาที่เราไปช้อปปิ้งหรือว่าไปกินข้าวอะไรเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องได้ยินเสียงเพลง ที่เขาเปิดมาให้เราฟังบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ในการฟังเพลงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับที่อย่างเวลาเนี่ยเรามีเรื่องเครียดอะไรต่างๆมาแต่พอเราได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจผ่อนคลายนะครับ ถ้าเกิดเปรียบการฟังเพลงเหมือนกับเอ่อกิจกรรมผ่อนคลายอย่างอื่นเนี่ยผม คิดว่าน่าจะ
เอออาจารย์ว่าโอเคค่ะใช้ได้เพียงแต่ต้องไปปรับเรื่องอะไรคะ พูดให้มันช้าลงแล้วก็สมาธิในการพูดเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะอะไร
โอ๊ย กูบอกแล้วกูแล้ว
นี่ เราหมดวันนั้นปากแดงวันนี้หน้าแก้มแดงหยุดเดี๋ยวนี้เลย เอาปากแดงเหมือนเดิมมาดีแล้วชอบมาก คือเห็นไหมทำไมไม่มีสมาธิบอกอาจารย์หน่อยเพราะอะไร
รู้สึกเหมือน ตื่นตระหนกนิดหน่อยครับแล้วก็แบบ เพราะว่าเพื่อนคุยอะไรเงี้ยครับ
เห็นไหมเพื่อนคุยทำให้ให้ให้เพื่อนไม่มี
นะนะ
แว่น
ขอเทือนเลย
หยุดคุย เพราะว่าเพื่อนคุยเราเราไม่มีสมาธิใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์สังเกตเห็นว่าใครคุยอีกเวลาสอบอาจารย์จะแกล้งบ้างคุยบ้างเข้าใจป่ะคะ ไม่มีสมาธิจริงๆนะเฮ้ยยังมีเสียงใครคุยอีกอ่ะ หยุดคุยหยุดคุยก่อน ไหนเอออาจารย์ว่านะเราปรับเรื่องพูดนิดนึงก็คือว่าเรื่องนี้ได้แล้วแต่เราพูดถึงว่าเพลงเนี่ยเออเพลงเนี่ยที่แบบทำให้เกิดเออเขาเรียกอะไรเพลงที่ ช่วยผ่อนคลายความเครียดเนี่ยเป็นเพลงประเภทไหน
ช่วยผ่อนคลายความเครียดครับ
และสำหรับเพลงที่ใช้บำบัดผู้ป่วยก็มีใช่ปะคะบำบัดผู้ที่เป็นอาการทางจิตบางคนที่บอกเป็นมะเร็งยังใช้ เพลงในการบำ